หากคุณมีความฝันที่อยากจะเป็นจิตกรปฏติมาก,กรโอกาสของคุณมาถึงแล้ววิทยาลัยอ,อาชีวศึกษาภูเก็ตแผนกศิลปรกรรมสาขาวิจิตศิลป์เปิดรับสมัครนักเรียนนักศึกษาที่สำเร็จการศึกษาระดับชั้นมัธยมศึกษาชั้นปีที่3ทักษะที่ได้เรียนรู้ในห้องเรียนปาติมากรรมจิตกรรมภาพพิม นำไปปฏิบัติจริงเพื่อให้ผู้เรียนมีความพร้อมที่จะประกอบอาชีพและเป็นที่ต้องการของตลาดแรงงานและนำไปสู่การประกอบอาชีพจิตรกรปฏิมาก,กรข้าราชการครูเปิดโรงเรียนศิลปละศิลปินอิสระเปิดแกลอรี่สู่ความสำเร็จ フフフ。 รับสมัครโคต้าทั่วไปตั้งแต่วันนี้ถึง14กุมภาพันธ์2564วันแห่งความรักมาก่อนรักก่อนเฮ้ยมาก่อนรับก่อน,ออน,อนสอบถามข้อมูลเพิ่มเติม